สวัสดีครับ ช่างหนุ่มรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อเหวี่ยงนะครับทั้งชุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสูบนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาเกนซีนโอลิงอะไรต่างๆนะครับลูกสูบเติมนะครับ ไซส์60นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ชุดปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ ทีละขั้นตอนนะครับว่า น็อตตรงไหนใส่ยังไงข้อเหวี่ยงประกอบยังไงลูกสูบประกอบยังไงเดี๋ยวจะมา อยู่ในคลิปเดียวเลยหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเฟืองดำให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดเชื่อมนะครับเชื่อมให้ลูกค้าใหม่นะครับทั้งชุดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ประเก็นเบิกใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ไม่ได้ ทากาวทาอะไรให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะตีเข้าไปที่ตัวแข้งก่อนนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทาน้ำมันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็ตีลูกปืนสุดแล้วนะครับอย่าลืมใส่แผ่นเหล็กนะครับป้องกันลูกปืนออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปนะ อัตราการแน่นนะครับ จะป้อนอยู่ประมาณ 12 นิวตันเมตรนะครับ ทีนี้ก็จะมาหลุดข้อเหวี่ยงเข้าที่ตัวแข้งนะครับ ต่อมานะครับ เอาดิ้มนะครับล้อแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ตีเข้าไปนะครับ ตีเข้าไปที่ ข้อเหวี่ยงนะครับ เสร็จแล้วก็หลุดเข้าไปที่ตัวแข้งก่อนเรียนหลุดข้อเหวี่ยงนะครับทาน้ำมันนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือหลุดข้อเหวี่ยงเข้าแข้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เริ่มเข้าทีละนิดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับให้ความรู้สึกนะครับเวลาไขเข้านะครับ ว่ามันแน่นหรือว่ามันตึงยังนะครับ อันนี้ก็จะสุดแล้วนะครับ ถ้าสุดนะครับ เวลาเรามาวางอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ก้านนะครับ กับแข้งนะครับ จะอยู่ระหว่างกลางกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับใกล้ๆก้านข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะมีวุฒน้ำมันนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็โอลิงตัวหนึ่งนะครับ ก็ใส่รอเลยนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะตีลังลูกปืนนะครับ เข้าไปแข้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก่อนจะใส่ท่าน้ำมันทุกครั้งนะครับ อันนี้ท้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ตีเบาๆนะครับ ต่อมาก็ทากาวนะครับ กาวกันน้ำมันนะครับ ทาให้รอบๆนะครับ เอาตัวนี้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ดีนะครับ อันนี้ก็จะทาเสร็จแล้วนะครับ ทาเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ จะมีวุฒเสาวุฒแข้งอยู่2ตัวนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ที่ใส่ ผังกาวอยู่นะครับบางทีเวลาใส่ผังแข้งนะครับ เวลาเราใส่กาวไปอะไรเงี้ยพวกวุฒตัวนี้นะครับ มันจะมาลนกาวนะครับ ก็จะทำให้มีช่องว่างนะครับ แนะนำให้ใส่ผังกาวนะครับ ก่อนจะประกอบนะครับ ใส่น้ำมันตรงลูกปืนก่อนนะครับ ทีนี้ก็ไล่ใส่น็อตนะน็อตจะยาวไม่เท่ากันนะครับก็ดูให้ดีนะครับ ระยะที่ออกมานะครับจะเท่ากันหมดนะครับ ต่อมาก็หมุนให้สุดเกลียวนะครับแต่ยังไม่แน่นะครับอันนี้ก็จะใช้ปอนเหมือนกันนะครับ อัตราการแน่นนะครับ10 นิวตันเมตรนะครับทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะใส่นะครับก็จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ แกนขาดทั้งคู่นะครับแล้วก็ใส่คลิปล็อกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับตัวใหม่นะครับก็จะเป็นสลักนะครับจะตันหมดเลยนะครับ น็อตก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อัตราการแน่นนะครับ10 นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาก็ใส่โซ่ราวลิ้นนะครับก็เอาผังที่มีสีทองๆนะครับผ่านมาหาตัวแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาก็ใส่ยางกดโซ่นะครับใส่ด้านหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรูของมันอยู่นะครับก็ใส่แกนเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับใส่เฟืองนะครับเฟืองดำนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะเป็นฝาปิกนะครับก็จะเป็น ประเกนยางใหม่นะครับ แล้วก็จะมีซีลตัวหนึ่งนะครับ ก็เอาฝั่งเรียบๆนะครับลงข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ทาน้ำมันก่อนนะครับก่อนจะใส่นะครับ เอามือกดเข้าไปนะครับเบาๆนะครับถ้ามันเสมอกับปากก็พอแล้วนะครับ ถ้าเสมอก็พอแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เราใส่น็อตนะครับก็ปิดเสร็จแล้วนะครับยาวประมาณนี้นะครับ ยกเว้น2รูไว้นี้ก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ที่หลังนะครับ อัตราคันแน่นนะครับ10 นิวตันเมตรนะครับ ใส่กลลวดเข้าไปนะครับ น็อตยึดนะครับ จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ประมาณ3ตัวนะครับ อัตราการแน่นนะครับ10 นิวตันเมตรนะครับ ก็จะมาใส่แผ่นเบรกนะครับ แผ่นกันสายไฟออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็10 นิวตันเมตรเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็ใส่ล้อแม่เหล็กนะครับ ก็จะมีร่องของมันอยู่นะครับ ให้เข้ากับตีมข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จะมีแวนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ อันนี้จะก้อนอยู่ประมาณ69 นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาก็ใส่ไฟฟ้านะครับ จะมี เลยขึ้นมานะครับ ก็หารูที่มันใหญ่นะครับ ระหว่างนี้นะครับตัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ใหญ่สุดนะก็ใส่เข้าไปนะครับ น็อตตัวนี้ จะยาวประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมันยาวมากนะก็จะไปล้นฝุ่นรถข้างในนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ ก่อนใส่นะครับ อัตราการแน่นนะครับ10 นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาใส่แวนน้ำมันกันนะครับ ข้อต่อมันนะครับ ให้อยู่คนละมุมนะครับ ข้อต่อตรงนี้นะครับ ก็ให้อยู่คนละมุมกันนะครับ อย่าให้อยู่หน้าเดียวกันนะครับ ต่อมาก็จะ มีรหัสอยู่นะครับ มี1R 2R นะครับ R 2ก็อยู่อันที่2นะครับ เอาหนังเซอร์ขึ้นเอาหนังเซอร์นะครับผ่านขึ้นข้างบนนะครับ ข้อต่อนะครับให้หันหาคนละมุมนะครับ อย่าให้อยู่มุมเดียวกันนะครับ ต่อมาใส่คลิปนะครับ ใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็สลักนะครับ สลักลูกสูบ แล้วก็ทาน้ำมันนิดนึงนะครับ เอา IN นะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ อย่างนี้ก็ใส่กันเนี่ย ต่อมาก็ใส่กิ๊บอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลูกสูบนะครับมันจะขยับได้นิดนึงนะครับขยับซ้ายขยับขวานะครับอันนี้ก็ปกตินะครับ ทีนี้ก็เอาผ้าทำความสะอาดนะครับก่อนจะใส่ปลั๊กเกนนะครับทุกครั้งนะครับ อย่าให้ขี้ฝุ่นอะไรมาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะรั่วนะครับ คนรั่วไม่ใช่แบบรั่ว ต่อมาก็ใส่ปลั๊กเกนนะครับปลั๊กเกนกับน้ำมันนะครับ
ช่างตลกนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไร หมดแล้วเนี่ย ถามว่าเติมได้ไหม เปิดจากนี้แล้วก็สี
ไม่ต้องขยับไปขยับมันก็ใส่แบบติดเนี่ย แล้วก็ใส่วุฒนะครับวุฒเซอร์นะครับ วุฒเสานะครับ2ตัวนะครับ ที่นี่ก่อนจะใส่นะครับเล็งแวนก่อนนะครับว่า อยู่คนละมุมกันยัง โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ ตรงกระบอกสูบนะครับก็ใส่นะครับแล้วก็มือลูบๆนะครับ ก็ยัดเข้าไปเลย
อันนี้คือ สายสาม
อีกสามีของกองเลย ไหนวะ
ชาเรื่อยๆ อะไรได้จ้ะ ไม่ใช่เรา
ถ้าเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเอาโซ่เรารีดนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับ
ไม่ขึ้นเน็ตขึ้นมานะ
ก็ช่วยเอาคลิปหนีบขึ้นมานะครับ ไม่ต้องพูดกันเดี๋ยวมันติดกัน แล้วก็ผ้าเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับอย่าให้มีขี้ฝุ่นนะครับ ต่อมาก็ใส่ปลั๊กเกนนะครับ ใส่ไม่ทิ่มนะครับ ไม่ลองโซ่ลองนี้นะครับใส่แบบนี้นะครับตรงๆนะครับ ต่อมาก็ใส่ปลั๊กเกนเข้าไปมาปีโป๊ ที่จะเสร็จตอนนี้ แล้วก็จะมีวุฒนะครับอยู่คนละข้างอยู่ตรงข้ามกันนะครับบนล่างนะครับ อยู่กัน จากตรงนี้นะครับก็มารู้ นี่ผมจะใส่ เฟืองโซ่ลองลิ้นนะครับแบบให้ตรง mark ทีเดียวนะครับไม่ต้องมานั่งใส่ที่หลังนะครับ ก็รู mark ตัวทีนะครับตรงล้อแม่เหล็กนะครับให้ตรงกับ ขีดนะครับตัวนี้นะครับที่โรงงานทำมานะครับก็เอาให้ตรงกันนะครับ ต่อมาก็จะมาใส่เฟืองโซ่ล้อลิ้นตรงนี้นะครับ แล้วค่อยใส่ฝาสูบนะ ต่อมาก็ใส่เฟืองโซ่ล้อลิ้นนะครับเข้าไปก่อนนะครับ เอาแบบให้ตรงที่สุดนะครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่ฝาสูบเข้าไปนะครับ เวลาใส่ฝาสูบเห็นไหมเฟืองโซ่ล้อลิ้นก็จะตรงกับนะครับขีดนะครับที่โรงงานทำมานะครับ บนกับล่างนะครับที่เป็นขีดเลขหนึ่งนะครับก็จะตรงกับขีดตัวล่างนะครับเลขสองก็จะตรงกับขีดตัวบนนะครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีใส่เฟืองโซ่ล้อลิ้นแบบง่ายๆนะครับก็ดู mark ตัวทีนะครับให้ตรงนะครับ ถ้า mark ตัวทีตรงก็หมายถึงลูกสูบอาดสุดนะครับแล้วก็มาใส่เฟืองโซ่ล้อลิ้นนะครับให้ตรงขีดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ใส่น็อต ยุดกันใส่น็อตหกเหลี่ยมนะครับ ตัวสั้นๆนะครับ จะป้อนอยู่ประมาณ10 นิวตันเมตรนะครับ น็อตหกเหลี่ยม2ตัวนะครับ แล้วก็ใส่น็อตข้างๆนะครับเพื่อ10ตัวยาวนะครับ ครับพอแล้วใส่ของ ต่อมาก็ใส่แผ่นเหล็กนะครับ I N ก็ I D นะครับ แล้วก็ EA ก็ I เสียนะครับก็ใส่ตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ยกก่อนนะตาคันแน่นนะครับ30 นิวตันเมตรนะครับ
是，让来进来。
นะครับ10 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ใส่ โดรันโซ่นะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กเกนนะครับตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ อัตราคะแนน10 นิวตันเมตรนะครับ วิธีเช็ควาล์วนะครับ ก็หมุนไปข้างหน้านะครับ ให้มาร์กโรทีตรงก่อนนะครับ1รอบนะครับ1ปรวัตนะครับ ก็ถ้าตรงกับขีดนะครับ แล้วก็มาโนเฟิงโซลอริสนะครับ ก็ให้ตรงขีดนะครับ แล้วก็มาเช็ควาล์วนะครับ ID ไอเสียนะครับ ID นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็จะอยู่ 0.10 นะครับบวกลบ 0.02 นะครับ ไอเสียนะครับ จะตั้งอยู่ประมาณ 0.24 นะครับบวกลบ 0.2 บวกลบ 0.02 นะครับ ค่าบวกลบนะครับ อันนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็จะมาไล่ประกอบนะครับ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ ก่อนจะใส่นะครับ ก็จะมีปลักเกนยางครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเลื้อยขึ้นมานะครับ ก็ให้ตรงกับ ท่อลูกเปรี้ยวข้างในนะครับ ก็เล็งให้ตรงนะครับ ก่อนจะใส่นะครับ อยู่ฝั่งนี้ไม่ถนัด อัตราการแน่นนะครับ 10 นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาก็ใส่แผ่นพลาสติกก่อนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่หม้อน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบท่อยางนะครับ หยุดไปนะแล้วก็จะมีแหวนนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้นะครับ หยุดนะครับ อัตราการแน่น 10 นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาก็หนีบกิ๊บนะครับ เข้าไปล็อกยางนะครับ แล้วก็จะมาปิดฝาวาล์วนะครับ ก็จะมีปะเก็นนะครับปะเก็นยางนะครับ อัตราการแน่น10 นิวตันเมตรนะครับ หยุดมันก็ได้ แล้วก็ใส่ซิมข้อสายพานนะครับก็ตีให้เสมอนะครับ เสมอกับมีเนียมนอกนี่นะครับ อันนี้ก็เล็งเมตรเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ใส่แผ่นสไลด์นะครับใส่เสร็จแล้วมาประกบกันนะครับ แล้วก็ประกอบ นะครับ ทีนี้ก็ใส่สายพานเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ชาร์จใบพัดนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับข้างๆนาอยู่นะครับแล้วก็น็อตนะครับ เบอร์22นะครับ ลูกป๊อกนะครับ ต่อมาก็ใส่สายพานเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ตามตัวนี้ เข้าหาตัวนะครับ ถ้าเกิดตรงเกณฑ์ เปิดท้ายก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กระโหลกคลัตช์นะครับ ต่อมาก็ใส่แหวนนะครับแล้วก็น็อตนะครับ เบอร์19นะครับลูกบล็อกนะครับ ตัวหน้าจะป้อนอยู่59นิวตันเมตรนะครับตัวหลังก็จะป้อน49นิวตันเมตรนะครับอัตราคันแน่นนะครับ ต่อมาก็ปิดฝาครอบนะครับ ก็ยึดได้ น็อตของมันนะครับเบอร์8นะครับให้ครบนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้ปืนยิงนะครับ ถ้าขยับป้อนก็ได้นะครับ10นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาก็ฝาปิกนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาก็เลื่อนสายไฟนะครับ แล้วก็จะใส่คอยโฮเทนนะครับก็จะอยู่ตรงเสื้อสูบนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ2ตัวต่อมาก็ใส่สายกาวนะครับข้างบนนะครับ ก็จะมีแผ่นเหล็กนะครับ นี่ก็ใส่น็อตหัวยึดเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีโอลิงนะครับสองด้านนะครับแล้วก็เอาที่มีเนยขึ้นมานะครับวางลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ อัตราการแน่นนะครับ10 นิวตันเมตรนะครับ ต่อมาก็ใส่หม้อกรองนะครับหม้อกรองอากาศนะครับ ใส่แล้ว ข้างหลังหม้อกรองครับจะมีรูนะครับก็ใส่ท่อระบายอากาศนะครับของ เฟืองท้ายนะครับยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปนะครับน็อตหม้อกรองนะจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหกเหลี่ยมนะครับ2ตัวนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับต่อมาจะมาใส่สวิงอาร์มนะครับ ก็จะมีวุฒอย่างนี้นะครับหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ก็ผังนานๆนะครับใส่เข้าไปนะครับ น็อตสวิงอาร์มนะครับตัวนี้นะครับ49นิวตันเมตรนะครับ แล้วตัวรังนะครับตัวนี้จะป้อนอยู่ประมาณ118นิวตันเมตรนะครับ มาใส่ท่อไอเสียนะก็ตรงไปท่อน้ำจะมีปลาเกนนะครับตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวรถนะครับที่ตัวเครื่องนะครับ น็อตก็ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ต่อมานะครับใส่ปลั๊กนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับจะเติมอยู่ประมาณ900 ซีซีนะครับเวลาผ่าเครื่องนะครับ ก็จะเติมอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็รอยุบขึ้นโค้งนะครับ น็อตน้ำมันเครื่องนะครับจะป้อนอยู่24 นิวตันเมตรนะครับป้อนไปแล้วนะแต่ไม่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็เรื่องสายไฟตอนนี้ก็ไล่ประกอบแล้วนะครับอันนี้ก็เราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าติดหรือยังครับ ก็เกิดจากเฟืองคาวนะครับโลดนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องไม่ปั๊มขึ้นลูกสูบนะครับลูกสูบติดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ1คันนะครับ